น้องบีต้าบอกว่าแม่ใช้สีผึ้งแฟนเก่ากลับมาค่ะแต่ไม่ค่อยเปย์ค่ะเป็นเพราะอะไรคะแม่ แฟนเก่ากลับมาแต่ไม่ค่อยเปย์มี2ปัจจัยค่ะ 1บ่มีเงิน จะให้เขาเอาหมอยกับรอยยิ้มเหรอเปย์เธอฮะ เธอก็ต้องดูด้วยว่าเขามีเงินหรือเปล่า หลายคนบอกผู้ชายไม่เปย์ค่ะไม่เปย์ค่ะมันมีเงินหรือเปล่ามึงดูด้วย สีผึ้งมันดีขนาดไหนแล้วเรียกเขากลับมามันดีแล้ว มันเลิศขนาดไหนแล้วเห็นไหมเขากลับมาแล้ว คือหลายอย่างบางสิ่งบางอย่างในเวลาเรามูเนี่ยเราจะต้องได้ครอบจักรวาลมันอาจจะไม่ใช่ลูก ขอผัวกลับมาได้ไหมคะกลับมาแล้วค่ะแม่ กลับมาแต่มันไม่ซี่หนูค่ะไม่เย็ดหนูอย่างเงี้ย ต้องไปล้างกีก่อนนะ หนูคุยกับผู้ชายคนนึงจะขอเงินทำนม ให้ทำไงดีอันนี้บอกเอาเป็นวิทยาทานนะคะ เอาเบาๆขอเงินทำนมเอาเบาๆเนาะ ขอตอบก่อนเนาะ ในกรณีทำนม ไปก็ คือ เวลาเราคุยกับผู้ชายเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาพิศวาสเราเยอะๆกับการที่เราจะขอเงินมาเปลี่ยนแปลง body เราไม่ว่าจะเป็นจิมิ นม เราพูดไปเลยว่า darling โอ้ฉันอยากเซ็กซี่ฉันอยากเป็นคนเซ็กซี่ในสายตาคุณฉันอยากยั่วเยคุณอยากแบบ ทำให้คุณตื่นเต้นตลอดเวลาก็คือใส่อะไรก็ได้ในความคิดเขาที่ให้เขาเห็นว่า ถ้าเขาลงทุนตัวนี้ไปอันนี้คือความจริงนะคะแต่ตั้งใจฟังก่อนก็คือ ถ้าเรา เจรจาอะไรกับผู้ชายให้เขาได้มีส่วนร่วมนั่นก็คือสมมติว่านม เราจะบอกเขาว่าที่รักค่ะฉันอยากทำนมนะฉันอยากให้คุณน่ะตื่นเต้นกับฉันตลอดเธอดูสิอันนู้นอันนี้ฉันแบบอยากเป็นผู้หญิงเซ็กซี่อยากมีความมั่นใจอยากใส่ส้นสูงนู่นนั่นนี่คุณพูดอย่างนี้นะคะทำให้ผู้ชายเขามีอารมณ์ ก็คือว่าพอเขามีอารมณ์ปุ๊บก็คือเขาอะคิดแล้วว่า เราอะ ต้องการทำเพื่อเขาไม่ใช่ว่าเราขอเงินมาปลดหนี้ครอบครัวเราอันนี้มีในสูตรVIP นะคะอันนี้เอามาบอกแค่เป็นวิทยาทานนิดๆหน่อย แต่หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราขอเงินไปปลดหนี้ให้พ่อแม่หน่อยอันนี้บางคนก็อาจจะให้แต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้ให้สำหรับคนที่จีบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งคุยกันนะคะ คนที่เพิ่งคุยกันเขาต้องการลงทุนในตัวของเราไม่ว่าจะเป็นความสวยของเราเราอยากสวยเพื่อเขานี่เขาก็ได้เชยชมความสวยของเราเขาก็จะให้เงินเราอันนี้ไปจะใช้ประจำอันนี้ลองไปนะคะ ลองไปขอนิดๆหน่อยๆก่อนแต่ว่าขอบ้านขอรถเนี่ยเป็นสูตรขั้นเทพไปอีกแบบหนึ่งไปก็จะไม่ขอพูดถึงจะขอเก็บไว้ให้แค่ VIP หรือคนที่ ออนไลน์โอนเงินสำหรับการบูชาสิ่งของต่างๆบูชาสีผึ้งเขมรหรือน้ำมันมหาเสน่ห์ของเขมรนะคะ ก็คือว่าสีผึ้งตัวเนี่ย มันเป็นของเขมรสายขาว แต่ว่าอีกหน่อยเนี่ย ถ้าหลวงปู่ไม่ปลุกเสกคือจะไม่มีแล้วนะ อันนี้มาดามไปรยาเป็นจรรยาบรรณของฉัน ฉันจะบ่ได้มาโน่มาปลุกเสกอีหยังไปทั่ว ไม่ แต่ว่าตรงเนี้ย หลวงปู่ท่านกำลังปลุกเสก ก็เลย ถือเป็นสิ่งดีๆเถอะ เอาไปเถอะนะคะ สิ้นท่านแล้วท่านไม่ทำแล้ว เราจะซวย หายากมากของดี หมดไปหลายหมื่นหลายแสนแต่ก็บ่ได้ สักพักมันมีเอาไปค่ะ เอาไปลองเบิ่งซะไป ไปจะแถมสูตรลับแค่สามสูตร สามสูตรนี้เราสามารถเอาไปเจรจาขอเงิน แล้วก็ขอให้ผู้ชาย take care เรา หรืออาจจะได้บ้านได้รถก็เป็นได้ เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าเป็นสูตรลับพิเศษที่ไม่สามารถพูดตรงนี้ได้นะคะ เอาเก็บไว้ให้คนที่เขาบูชาของ ไม่งั้นเขาเสียใจแย่เลยนะคะ อันนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆ ความสุขของเรานั่นก็คือการที่เรารู้สึก safe รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ยืนหยัดด้วยตัวเอง เราไม่ต้องขอให้ทุกคนไม่มีความกังวลว่าวันหนึ่งอ่ะผัวจะทิ้งฉันไหมนะ ผัวเป็นอย่างนี้ผัวจะหนีจากฉันไปไหม อันนี้ก็คือความทุกข์ใจของคุณผู้หญิงทุกท่าน ไปขอให้ทุกคนไม่มีความรู้สึกแบบนี้ ให้ทุกคนรู้สึกว่า ทิ้งฉันก็ไม่เป็นไร ฉันก็ยังอยู่ได้ฉันก็ happy มีคนอื่นเข้ามาได้เสมอประมาณนี้นะคะ เราต้องเปิดใจในฐานะที่เราเป็นคนโสด แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงกับตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนไว้ เราเท่านั้นที่จะเป็นตะเกียงให้ตัวเราเอง ไม่มีใครในโลกนี้ให้ความมั่นคงเราได้ สามีเราก็แล้วแต่ภรรยาก็แล้วแต่ ลูกเต้าเหล่าหลานเขาอาจจะไม่ได้รักเรา แต่เราทำได้นั่นก็คือการสร้างกำลังใจให้ตัวเอง การมีเงินมีทอง การมีความมั่นใจ การมีของเล่นเยอะๆ มีผู้ชายหลากหลาย เติมเต็มความสุขให้เราในวันที่เราต้องการ เราไม่อยากกินเราก็ไม่ต้องออเดอร์ ขอบคุณค่ะ